พญาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะเชิญเลยครับนางพญามา
มาดูไหม
นางพญาจะไปอาบน้ำเหรอครับ
ครับ
แล้วอาบน้ำทุกวันเหรอ
อาบทุกวันครับผม
อืมเวลานี้เหรอครับ
ครับ
อันนี้คือนางพญานะครับ
ครับ
นางพญาอายุกี่ปีแล้วพี่
อันนี้ต้องถามกับเฮียนะครับผม
กว่าเนาะ
ครับผมกำลังท้องเลยครับ
อ๋อเหรอโอ้โหนางพญาทอง
ครับ
สวยงามมากนะครับ
ครับ ท้องกับพ่อพันธุ์เขา
พญานะครับนางพญากำลังท้องอยู่
ครับผมครับ
นางพญามีสามีนะครับ ชื่อชื่อคุณพ่อดาวสยามเนาะ
ครับ
อือหือ ดูนะครับ ลักษณะพิเศษก็คือมีผมสีขาวด้านหน้านะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีหางสีขาวด้วยเนาะ
ครับเท้าสีขาวครับ
เท้าก็สีขาวดูลักษณะ อืม ดูแลอย่างดีเลยนะครับ นะครับ
ท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับผม
อืม หกเดือน กี่เดือนเขาคลอดอะครับ
อันนี้ก็ถ้าเป็นเอ นี่ก็เป็นสิบเดือนครับผม
อืมท้องสิบเดือนเนาะ
ครับ
โอเค
สี่เดือนครับ
ดาวสยามนี่แหละครับ
ครับ
นี่คือคุณดาวสยามนะครับ
ครับ
คุณดาวสยามสองปีสี่เดือนนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ อ่ากำลังจะมีลูกกับ อ่าแม่นางพญานะครับคุณดาวสยาม Buffalo Beauty นะครับ ตอนนี้ อ่าคุณดาวสยามทำเล็บใหม่นะครับ ดูสิครับ เสริมสวย อืมเซอร์ไพรส์มากเลย Buffalo Beauty He makes a new nail nail ชื่อรถถังนะครับ รถถังเล่นน้ำอยู่นะ รถถัง รถถังเล่นน้ำอยู่นะ รถถัง ครับ แม่เรือดำน้ำนะครับ แม่เรือดำน้ำกำลังท้องนะ โอ้สวยมากเลย ตาสวยมากเลยนะครับ ตาเรือดำน้ำสวยมากเลย ตาสวยตาโต ตาสวยโชว์ใหญ่เลย เออ ตาเขาสวยจริง เรือดำน้ำตาสวยมากกำลังท้องนะครับ หนูท้องกับใครลูก